สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันก็ วันนี้ฉันก็จะพาทุกคนมาทัวร์บ้านของฉันเอง จะพาทุกคนมาทัวร์บ้านไม่ได้ทัวร์บ้านของฉันสิหมายถึงทัวร์บ้านที่เรามาเนี่ย จังหวัด บ้านหมู่บ้านพิสารนะโอเค อันนี้ก็เราไปทัวร์บ้านไหนอีกกันเลย พร้อมแล้วยังงั้นก็ไปเลย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะ นี่ มีทิชชู่ด้วย ทิชชู่นะโอเคส่วนตรงนี้ก็เป็น เครื่องสำอางของไออี อันนี้ก็ โอเคแล้วนี่ก็โทรศัพท์นะโทรศัพท์ ขับของไออี เอง โอเคไปดูที่ต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทั่วห้องของ บ้านไออีเองนะ ตรงนี้ก็ทีวีใหญ่มากนี่ก็พัดลม นั่นก็ วิวแสนสวยเดี๋ยว นี่ก็ตรงวิวนี้สวยไหมล่ะ นี่ก็คือหมู่บ้านพิสาร นี่ เป็นไงล่ะชอบไหมก็ โอเคพร้อมที่จะไปดูวันต่อไปหรือยังงั้นก็ไปกันเลยมาแล้วก็จะมาดูห้องต่อไปตรงนี้มันต้อง มันมืดไปหน่อยงั้นเดี๋ยวเราเปิดไฟแป๊บ เปิดไฟสวิตช์น่าใช่สวิตช์นี้ โอเคมาแล้ว เราจะไปดู อันต่อไป กัน ห้องต่อไปนี่ เดินมาห้องนี้เลย แป๊บนึงนะเปิดไฟกัน โอเคสว่างแล้ว เรามาดูห้องนี้กันเลย ห้องนี้เป็นห้องเก็บของ มั้งไม่ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ มาดูห้องนี้ มาดูห้องนี้มา ทาเลย โอ้ฉันได้ยินเสียงเพลง ว้าว วิวสวยจัง โอ้ ลมเย็นดีจังเลยสุดยอด ตรงนี้เป็นประตู อันตรายน่ากลัวเดี๋ยว นี่ก็ราวตากผ้าตู้ตรงนี้ก็ห้องตากผ้าของไออี งั้นพร้อมที่ไปทัวร์ห้องต่อไปเองก็มากันเลย ตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่าง โอเค งั้นก็ แป๊บ ข้างล่างนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ที่ตรงนี้มาปุ๊บมันจะเป็นมีห้องน้ำ ห้องน้ำเองเฮ นี่ก็ห้องอาม่า เนี่ยห้องอาม่าเฮ้ ต่อมามองไปก็นั่นก็เป็นข้างนอกบ้าน นี่ก็ห้องครัว ห้องครัวนู่น มีแก๊สด้วย ต่อมานี่อุ๊ยมองไม่เห็นนะเปิดไฟแบบ นี่ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่เห็นไหม มีห้องน้ำด้วยพื้นเปียกอยู่เพราะว่าตอนนั้นเราไปแปรงฟัน นี่ก็ สวม <laughs> พี่ต้องแนะนำหรอกต่อมาตรงนี้ก็ที่อาบน้ำ หรูไม่เห็นเหมือนบ้านเราเลย ปกติไออีจะเป็นคนขายขนมปังแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว ไม่รู้เขาทำไม โอเค ตรงนี้ประหยัดไฟหน่อย เหมือนบ้านคนอื่นเขาไหม โอเค ส่วน แถวแถวนี้ก็จะเป็นห้องของพี่ตุ่นแต่ว่าเราไม่แนะนำให้หรอกนะ เพราะว่า ต้องขออนุญาตแต่คงไม่ให้อยู่แล้วล่ะ โอเคเป็นไงบ้างสำหรับการทัวร์บ้านในครั้งนี้ถ้า ใครชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ด้วยนะ และ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็ต้องขออภัยด้วย ที่ตอนนั้นมันมืดไปหน่อยเพราะเราลืมเปิดไฟ โอเคคนที่จะไปทัวร์ บ้านของเราบ้านจริงๆของเราก็จะเป็น คนนี้เลยคาวายลี่ต่อมา โอเคสำหรับวันนี้ก็ ช่วงนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปอาจจะเป็น ตอนที่เราตื่นเช้ามาแล้วเราก็มาถ่ายคลิปก็ได้นะโอเคสำหรับนี้บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายจุ๊บ